ตลาดต้นสักสุดยอดมีถุงยางอนามัยให้ใช้ ลองมากดกันสิแล้วพี่น้องจะติด
พี่ๆกดให้หนูถุงหนึ่ง
ห่อห่อ
เรื่องนี้กิ่งว่ายอด
เอกว่าเยี่ยม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ช่วงพิธีการแถลงข่าวนะคะค่ะ ขอเรียนเชิญท่านทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศนะคะรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ
ครับขอบคุณครับเรียนท่านนายกสมนึกนะครับนายกเทศเทศมนตรีนครนนทบุรีนะครับคุณประเสริฐนะครับผู้บริหารตลาดต้นสักนะครับท่านคุณหมอสาธิตนะครับท่านผู้อำนวยการสปสชเขตสี่สระบุรีนะครับก็เรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่สปสชนี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับแต่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับมีท่านท่านอาจารย์สมนึกนะครับท่านประเสริฐนะครับที่ได้กรุณานะครับให้พื้นที่ ตลาดเนี่ยในการติดตั้งตู้แจกถุงยางอัตโนมัตินะครับเอ่อเอ๊ะหลายท่านถามนะครับว่าถุงยางอนามัยนี่ต้องแจกด้วยหรือนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราเคยได้ยินโรคนะฮะโรคทางเพศสัมพันธ์สมัยก่อนเราจะเรียกโรคผู้หญิงเนาะ เป็นโรคผู้หญิงเนี่ยแต่เกิดส่วนใหญ่เกิดในผู้ชาย อีกอย่างหนึ่งที่เรา เป็นห่วงนะครับคือสถานการณ์การตั้งครรภ์ไม่พร้อมก็คือการท้องไม่พร้อมเนี่ยปัจจุบันก็เป็นปัญหาใหญ่ วิธีการแก้ไม่ยากเลยนะครับการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเราเราห้ามไม่ได้นะครับแต่เราป้องกันได้วิธีง่ายๆโดยการใช้ถุงยางอนามัยสปสช.ปีนี้เนี่ยเราจัดถุงยางอนามัยเนี่ยอยู่ในสิทธิประโยชน์เนี่ยเก้าสิบสี่ล้านชิ้นนะครับนะครับแยกเป็นกลุ่มเฉพาะส่วนหนึ่งแล้วก็สำหรับประชาชนทั่วไปอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ สามารถรับได้ที่ร้านยาที่โรงพยาบาลแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราอยากจะกระจายการแจกถุงยางอนามัยให้กว้างขวางดังนั้น ปีนี้เราก็ร่วมกับบริษัทสบายเทคโนโลยีเนี่ยนะครับนำตู้อัตโนมัตินะครับมาบรรจุถุงยางอนามัยแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนนะครับสามารถที่จะไปรับได้โดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยเสียบเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวจะมีการสาธิตเสียบแล้วนะครับยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็รับถุงยางอนามัยนะครับรับได้ครั้งละสิบชิ้นนะครับสัปดาห์ละหนึ่งครั้งไม่จำกัดจำนวนนะครับอันนี้ก็จะเป็น ระบบที่เราทำขึ้นใหม่ในปีนี้นะครับแล้วก็จุดที่เราอยากจะติดเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ประชาชนเดินทางมาเยอะๆนะครับตลาดต้นสักก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นตลาดมาตรฐานแล้วก็มี มีพี่น้องประชาชนมาใช้บริการเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้เราจะติดตั้งที่นี่นะครับแล้วก็หวังว่าคงจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการถุงยางอนามัยได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับขอบพระคุณครับ
ในลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประเสริฐตันชูเกียรตินะคะ ผู้บริหารตลาดต้นสัก
ครับสวัสดีครับ เอ่อทางตลาดก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทางสปสช ได้นำตู้ถุงยางอนามัย มาติดตั้งที่ตลาดเพราะว่าที่ตลาดเนี่ยก็มีคนมาเดินประมาณ สี่ถึงห้าพัน คนทุกวันอย่างน้อยนะครับแล้วก็การเข้าถึง ถุงยาง ในในยุคปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ามันก็ง่ายขึ้นกว่ากว่ากว่าสมัยผมเป็นเด็กเยอะนะครับทางเราก็ยินดีอย่างยิ่งที่ที่ทางสปสช เห็นบอกว่าที่ นนทบุรีอันนี้เป็นที่แรกนะครับเราก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับเราผมก็หวังว่า ประชาชนนะครับผู้ที่อยู่อาศัยแถบๆนี้นะครับได้มาใช้บริการตรงนี้นะครับ สสุดท้ายนี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ดีอีกโครงการหนึ่งแล้วก็จะมีโครงการเห็นเห็นเห็นท่านบอกว่าจะมีอาจจะมีรูปแบบยาอย่างอื่นประเภทอื่นอีกในอนาคตนะครับก็ทางเราก็ขอขอยินดีนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งให้ความร่วมมือเต็มที่ครับ
นายแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศท่านรองเลขาธิการสปสชนะครับ ท่านประเสริฐตันชูเกียรติผู้บริหารตลาดต้นสัก ท่านสาธิตทิมขำนะครับท่านผู้อำนวยการเขตนะครับ พร้อมทั้งท่านสื่อมวลชนที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งนะครับที่ทางสปสชซึ่งถือว่าตลาดต้นสักนี่เป็นตลาดที่มีคนใช้บริการเยอะนะครับก็เป็นจุดรวมศูนย์รวมอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะให้ ผู้ที่ มีเพศสัมพันธ์ต่างๆได้มีความปลอดภัยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างยิ่งเราจะเห็นได้ว่าเมื่อสักครู่ท่านอรรถพรท่านแพทย์อรรถพรได้พูดถึงเรื่องโรคของผู้ชายซึ่งปัจจุบันนี้ยังมีอยู่แต่ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันโรคต่างๆในส่วนนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับก็อยากจะทำให้พี่น้องประชาชนได้ตื่นตระหนกนะครับแล้วได้รับรู้ถึง ภัยจาก โรคต่างๆในการที่จะช่วยดูแลตนเองนะครับดูแลครอบครัวในส่วนนี้ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่พี่น้องประชาชนก็จะได้รับการบริการ ตู้เลิฟปังนะครับรักปลอดภัยก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับกับพี่น้องชาวนนทบุรีที่ได้รับตู้อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตู้แรกนะครับของตลาดต้นสักแห่งนี้ขอบคุณมากครับ
ก็ตลาดต้นสักนี่ก็เป็นตลาดขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นตลาดที่ทันสมัย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดแรกนะครับของจังหวัดนนทบุรีที่สปช.ได้มีโอกาส นำ สิทธิประโยชน์นะครับที่ เป็นอันใหม่ล่าสุดนะครับเพื่อจะกระจายให้กับผู้ที่ มีความประสงค์จะใช้นะครับณปัจจุบันนี้ทราบว่า ได้ในสิทธิ์บัตรทองของเราแล้วนะครับแล้วก็ในเร็วๆนี้จะขยายไปยังทุกสิทธิ์นะครับสิทธิ์ข้าราชการหรือสิทธิประกันสังคมเนี่ย รออีกนิดครับรออีกอดอีกใจเดียวนะครับเดี๋ยวจะได้ใช้แล้วครับ ผมทราบว่า ทางท่านนายกสมนึกนะครับตอนนี้ได้กำหนดจุดอีกหลายจุดเลยนะครับเบื้องต้นตอนนี้เห็นทราบว่าสนใจจะไปติดตั้งที่ตลาดท่าน้ำนนท์นะซึ่งมีประชาชนประชาชนเนี่ยไปใช้บริการมากนะครับ ครับทั้งนี้เนี่ยต้องกราบขอบพระคุณ ทั้งสองท่านนะครับที่ เป็นผู้สนับสนุนทำให้เกิดวันนี้นะครับ
สำหรับวิธีการกดถุงยางอัตโนมัติจากตู้นะครับก็เพียงแค่เรามีบัตรประชาชนใบเดียวนะครับบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถกดได้ที่ตู้เลยโดยที่ขั้นตอนคือเราสัมผัสที่หน้าจอนะครับเราจะเห็นโลโก้ของสปสช.นะครับแต่อีกครั้งหนึ่งจากนั้นนะครับระบบจะบอกว่าให้เสียบบัตรประชาชนที่ช่องนี้นะครับ จากนั้นระบบนะครับจะทำการวิ่งเข้าไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลของสปสช.ซึ่งณวันนี้นะครับสิทธิ์ที่สามารถกดถุงยางฟรีได้จะเป็นสิทธิ์สามสิบบาทหรือสิทธิ์บัตรทองนะครับกดได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงมีอายุตั้งแต่สิบสามปีขึ้นไปนะครับไม่ได้จำกัดอายุนะครับตั้งแต่สิบสามปีขึ้นไปเลยนะครับ ระบบจะบอกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถดึงบัตรออกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นระบบจะโชว์เหมือนกับว่าข้อตกลงหรือเงื่อนไขในการรับถุงยางก็ให้เรากดยินยอมนะครับ พอกดยินยอมเสร็จนะครับ ระบบจะบอกว่าให้เลือกสินค้าที่ต้องการซึ่งจะเป็นขนาดไซส์ เลขมงคลนะครับ <laughs> จะเป็นเลขมงคลขนาดไซส์สี่ สี่สิบเก้า ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ หรือห้าสิบหกสมมุติเฉยๆนะครับผมจะเลือกขนาดห้าสิบสอง ห้าสิบสองเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เบอร์สิบเอ็ดจนถึงเบอร์ สามสิบสมมุติว่าผมจะเอาเบอร์ยี่สิบห้าซึ่งเป็นขนาดห้าสิบสองผมก็กดสองห้าแล้วก็กดยืนยันอย่างเงี้ยนะครับ อ่าระบบจะขึ้นบอกว่าให้สแกนเราก็เอาโทรศัพท์นะครับมาสแกนวิธีการใช้ถุงยางที่หน้าจอหลังจากนั้นเราก็กดยืนยันพอกดยืนยันเสร็จเนี่ยนะครับถุงยางจะตกเลยง่ายๆมากๆเลยนะครับเพียงเท่านี้ท่านก็สามารถรับถุงยางอนามัยฟรีได้เลยซึ่งสปสช.แจกหนึ่งท่านนะครับสิบชิ้นต่อแพ็ค และแจกฟรีทุกสัปดาห์ตลอดห้าสิบสองสัปดาห์นะครับ เรียบร้อยครับ ง่ายๆมากเลยนะครับ ของสปสชที่ให้บริการกับประชาชนครับผม
ค่ะ ถามว่านะคะว่าทำไมเราถึงแบบสนใจที่จะเอาตู้กดถุงยางค่ะมาลงในพื้นที่ของนนทบุรีทั้งที่มันอยู่แบบปริมณฑลมันไม่น่าจะหาถุงยางอนามัยยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับในส่วนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่โครงการปังนะครับ รักปลอดภัยนะครับสปสชนะครับได้นำตู้ ถุงยางมาตั้งที่ตลาดต้นสักซึ่งถือว่าตลาดต้นสักมีคนใช้บริการเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในการที่จะ ได้มีความรักนะครับความผูกพันต่างๆนะครับในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าการป้องกันดูแลตนเองนั้นเป็นส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะภัยจาก โรค ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในส่วนนี้นะครับ ก็ถือว่าโครงการนี้เป็นจุดแรกนะครับซึ่งทางเทศบาลก็เห็นว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ยังเสนอว่าต่อไปอยากจะให้ไปตั้งที่ท่าเรือท่าน้ำนนทบุรีซึ่งมีพี่น้องประชาชนเนี่ยใช้บริการท่าเรือข้ามฟากเนี่ยวันหนึ่งนับหมื่นคนก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเผยแพร่นะครับ เลิฟปังรักปลอดภัยนะครับให้กับพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงในเส้นนี้ครับ
จุดที่เราเลือกเนี่ยค่ะ เวลาถ้าเราเลือกไปตั้งเนี่ยทางเทศบาลมองคำนึงถึงเรื่องอะไรเป็นหลักคะคนเยอะหรือว่าเรามองว่าคนจะไปใช้สะดวกหรือมองเรื่องอะไรเป็น
มองเรื่องหนึ่งนะครับ คนคนเยอะหนึ่งสองการใช้บริการเนี่ยสะดวกแล้วก็ การที่ใช้บริการก็จะเป็นการปลอดภัยในส่วนนี้นะครับ สิ่งหนึ่งนะครับคือการเดินทางจากพี่น้องประชาชนนะครับที่มาตลาดต้นสักนี่ก็สะดวกสบายหรือไปที่ท่าน้ำนนท์ก็เช่นเดียวกันนะครับความสะดวกสบายการเดินทางการคมนาคมสะดวกก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนนี้ครับ
ปกติถุงยางอนามัยอย่างนี้มันก็ไม่ได้ซื้อหาลำบากยากแล้ว แต่ทำไมเราถึงมองเห็นว่า เอ๊ะ เราควรจะต้องมีในที่พื้นที่นนทบุรีของเราอะ
ครับอาจจะไม่ไม่ไม่หาไม่ยากแต่ในส่วนนี้นะครับถ้าเรามีจุดบริการเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับโดยมากอาจจะเป็น เด็กวัยรุ่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นการแบ่งเบาภาระนะครับกับผู้ปกครองในการที่ว่ารักปลอดภัยในส่วนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับเราต้องยอมรับสังคมในเวลานี้ว่าปัจจุบันสังคมเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างจะมีในหมู่เยาวชนและนั่นก็เป็นธรรมดาของของเราเองนะครับในส่วนนี้ มีขนาดด้วยนะครับมีเบอร์ด้วยนะครับ ท่านจะมากดท่านก็ต้องดูว่า ขนาดของท่านไซส์ขนาดไหนนะครับเพื่อความพอดีและความปลอดภัยในส่วนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางสปสชนะครับ ที่ได้ ให้ความสำคัญในส่วนนี้นะครับ รักปลอดภัยนะครับ สุดเลิฟปัง รักเลิฟปังรักรักปลอดภัยในส่วนนี้
มีมีคนถามว่าตั้งแต่มีถุงยางมาเนี่ยนะฮะนายกได้ใช้ไปกี่ถุงแล้วครับ
<laughs> <laughs> แบบผมผมอาจจะดูหน้าอ่อน แต่ผมอายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะ <laughs> เริ่มจะปังก็บ่าไม่รู้
ถามว่า อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สองหลังจากพัทยานำร่องนะครับ
ครับ
แล้วมองว่ามันจะได้ผลสักมากน้อยแค่ไหนครับท่านครับ
เอ่อจริงๆตอนนี้เนี่ยนะครับวันที่เรากำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยยังได้เฉพาะสิทธิ์หลักประกันสิทธิ์บัตรทองเท่านั้นนะครับแต่คาดว่าอีกไม่นานเกินรอจะได้ทั้งประกันสังคมนะครับแล้วก็กลุ่มข้าราชการก็จะรับได้เช่นเดียวกันถ้าเราดูตัวเลขที่เราเอาตู้ไปติดตั้งเนี่ยต้องเรียนสั้นๆเลยว่าดีวันดีคืนนะครับตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเราเราคิดว่าช่วงเราเอาเทคโนโลยีไป
ครับ
นะครับเป็นตู้อัตโนมัติที่ทางสบายมาติดตั้งให้เนี่ยใช้ง่ายมากช่วงแรกๆอาจจะเป็นช่วงเรียนรู้แต่พอเรียนรู้แล้วเนี่ยเราพบอัตราการใช้ซ้ำสูงขึ้นนะครับดังนั้นตัวเลขดีวันดีคืนครับ
มาตลาดนี้ก็ถือว่า ได้ของดีกลับไปนะท่านนะ
ครับ
ทำไมถึง เขามาชวนให้เอาถุงยางมาวางก็นะ เป็นไปตามนั้นถ้าเป็นผู้หญิงบอกใจง่าย <laughs> ทำไมท่านรีบรับปากจะเอาถุงยางมาวางที่ตลาดท่านครับ
ก็เป็นเป็นสิ่งที่เอ่อต้องใช้นะครับมันมันเป็นของที่ใช้ชีวิตประจำวัน ไปแล้วนะครับถุงยางเนี่ย ใช้แล้วดีครับ <laughs> ปลอดภัยครับ
ถ้าท่านเคยใช้แล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช้ครับ <laughs> ใช้ครับ ก็กดกดทีผมใช้ได้ปีไงครับ
นะครับ ตอนนี้พอกำลังขยายไปเรื่อยๆใช่ไหมครับและนี่เป็นหนึ่งในนั้น
ครับสวัสดีครับก็ตลาดต้นสักเนี่ยเป็นที่แรกของจังหวัดนนทบุรีครับแล้วก็ในโอกาสถัดไปเนี่ยทั้งเขตสี่นะครับที่ดูตั้งแต่แปดจังหวัดเนี่ยนะครับก็จะมีพื้นที่ที่จะติดตั้งตู้นี่เพิ่มเติมนะครับขอแค่มีบัตรประชาชนเพียงหนึ่งใบนะครับถ้า เพศหญิงต้องการใช้นะครับใช้บัตรประชาชนของแฟนมากดแทนได้นะครับ หนึ่งสัปดาห์กดได้หนึ่งครั้งครั้งหนึ่งได้สิบชิ้นครับผม
ต้องบอกว่าสปสช.เรายืนยาวได้ด้วย ภาคประชาชนนะครับถุงยางอนามัยโครงการนี้จะยืนยาวต่อไปได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดก็คือภาคประชาชนขอฟังเสียงภาคประชาชนครับ
ในส่วนของหน่วยรับเรื่องร้องเรียน ห้าสิบวงเล็บห้า จังหวัดนนทบุรีนะคะ ซึ่งมีตู้ยางถุงยางอนามัยมาวางที่ตลาดต้นสักครั้งนี้นะคะ เป็นตลาดแรกด้วยนะคะ ในจังหวัดนนทบุรีค่ะ พวกเรายินดีนะคะ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือช่วยในส่วนของ ลดค่าใช้จ่ายนะคะ ให้กับเยาวชนด้วย แล้วก็ในส่วนของการป้องกันนะคะ การที่เกิดในส่วนที่เยาวชนนะคะนะคะ อันนี้คือเราเห็นความสำคัญของเยาวชนเป็นหลักค่ะ
ดีใจ ดีใจมากล้น ได้มาเมืองนนท์เมืองนนทบุรี ตลาดต้นสักอ้าวตีนี่พี่น้องเร็วรีมากดกันสิถุงยางอนามัย แต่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  แต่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  ถุงยางถุงยางอนามัย ท่านจงจำไว้มันช่วยเราได้ทุกนาที เรื่องโรคเพศสัมพันธ์ช่วยท่านได้ทุกที่ถุงยางอนามัยนี้ถุงเดียวนี้ช่วยได้ทุกคนดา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  ดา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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง